พระพุทธองค์เจ้าขา ลูกเห็น องค์หลวงพ่อ พระพุทธศรีอริยเมตไตรย สง่าและงดงามมาก สมบูรณ์แบบทุกประการ และองค์ พระพุทธศรีอริยเมตไตรย ก็สมบูรณ์อยู่บนการบำเพ็ญเพียร ของ หลวงปู่ หรือว่านักบวช ทั้ง แปดพระองค์ รวมถึง ชาติปัจจุบันนี้ ที่มาเกิดเป็นหลวงพ่อพระอาจารย์ ก็ได้บำเพ็ญบารมีจนเต็มแล้ว และพลังมหาจักรพรรดิ ทั้ง เก้าประการนี้ รวมไปเป็น ดวงจิตพระศรีอริยเมตไตรย ผู้สร้างบำเพ็ญเพียร จนครบ ถ้วนทุกประการในบารมีสิบทัศ และ จะมุ่งมั่น ที่จะตรัสรู้ ในอนาคตในภายภาคหน้า โดยที่พระองค์จะไม่มาเกิด บนโลกนี้เพื่อสร้างบารมีอีก เหลือเพียงการ รอรอบการกลับมาตรัสรู้ เท่านั้น เช่นนี้ พระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะพระยาธรรม ที่ลูกพอจะเข้าใจ พระยาธรรมิกราชเอ่ย ท่านพระศรีอริยเมตไตรย เป็นพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบารมี ครบถ้วนสมบูรณ์ดีแล้วทุกประการ นับตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไป พระวรกายสว่างไสว พร้อมที่จะกลับมาสู่โลก เพื่อตรัสรู้แล้วลูก ถูกต้องตามที่ลูกเห็น ในพุทธนิมิตทุกประการ ฉะนั้นลูกเอ๋ย พลังมหาจักรพรรดิทั้งหลาย จะรวมลงสู่แดนธรรมิกราช เพื่อเปิดทางพระนิพพาน ให้จิตทั้งหลาย ได้เดิน เข้ามาและผ่านสู่ แดนพระนิพพานได้ หากมุ่งมั่นตั้งใจ หลักธรรมคำสอน สิ่งทั้งหลาย ที่ลูกนั้นได้รวบรวมมา จะเป็นสิ่งที่จุดช่วย ดวงจิตผู้ตั้งใจจะไปสู่พระนิพพานให้พ้นทุกข์ พระยาธรรมเอ่ย ลูกนี้ ค่อยๆสร้างค่อยๆทำถอดรหัสงานถอดรหัสธรรม ทุกอย่างให้ดำเนินไป และเมื่อสมบูรณ์แล้ว ทุกอย่างก็จะบังเกิดขึ้น เป็นเหตุที่ดี เป็นนิมิตที่ดีแล้วก็จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริง ในสิ่งที่ลูกนั้น จะมองเห็น ในตอนต่อไป ทุกคนตั้งจิตตั้งใจ เฝ้ารอเวลา ที่จะมา เมื่อถึงพร้อม ฉะนั้นลูกจงเปิดประตู และสร้างทุกอย่างให้ถึงพร้อม จิตทั้งหลายก็จะหลั่งไหลเข้ามาลูก จงตั้งใจทำไปเถิดนะ บัดนี้ก็ถือว่าการเวลาสมควรดีแล้ว จงกลับคืนสู่ การเผยแผ่พระธรรมต่อไปเถิด
กราบนอบน้อม ขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตา พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์เสด็จลงสู่โลก เมตตาสรรพสัตว์และหมู่เวไนย จุดช่วยดวงจิตทั้งหลายให้พ้นทุกข์ ลูกจะตั้งใจ น้อมนำเอาทุกสภาวธรรม คือความเป็นจริงประกาศสู่โลก อย่างตั้งมั่นตั้งใจแข็งแกร่ง เป็น บุตรี แห่งองค์พระศาสดาทุกพระองค์ พระพุทธเจ้าค่ะ